คุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวดีๆนะครับคุณผู้ชมที่เป็น SME อยากร่วมงานกับภาครัฐต้องเตรียมตัวอย่างไรให้พร้อมกับการเป็นคู่ค้าภาครัฐวันนี้คุณกระแตทิวาพรนะครับมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์พิเศษผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไปติดตามกับคุณกระแตทิวาพรครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้กระแตมีข่าวดีนะคะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ประกอบการ SME ขนาดกลางขนาดย่อมด้วยรวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะค้าขายกับภาครัฐเอ๊ะจะต้องทำยังไงมันยากขนาดไหนมีเทคนิคยังไงนะคะวันนี้มาหาคำตอบไปด้วยกันขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.วีระพงศ์มาลัยค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผอ.ค่ะก่อนอื่นถามก่อนเลยนะคะ THAI SME-GP คืออะไรคะ
ครับจริงๆเป็นมาตรการหรือนโยบายของภาครัฐ ที่เป็นความร่วมมือระหว่างทางสสวกรมบัญชีกลางที่อยากจะ ช่วยเปิดโอกาสให้ SME ได้เข้ามาค้าขาย
ค่ะ
นะครับกับทางภาครัฐได้ สะดวกและง่ายขึ้นนะครับ
อืม
โดยแนวคิดเนี่ยคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าตอนมีวิกฤตการณ์เนี่ยในเรื่องของการซื้อขายทั้งในประเทศต่างประเทศเนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคนะครับมีอยู่ส่วนหนึ่งที่ยังมีการซื้อขายอยู่ตลอดเวลาก็คือการซื้อจ้างของภาครัฐนะครับปีหนึ่งรัฐซื้ออยู่ประมาณ
ค่ะ อืม
1.3 ล้านล้านนะครับก็คือมากพอสมควร
ค่ะ อืม
นะครับเราก็เลยคิดกันว่าจะทำอย่างไรให้ SME ได้โอกาสแล้วก็แข่งขันได้นะครับนั้นตัวมาตรการนี้ออกมาเนี่ยมีหลักสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับสำหรับ SME นะครับแต่ผมว่าก่อนที่จะไปดูว่าหลักเนี่ยอะไรบ้างที่ SME ได้ประโยชน์เนี่ย
ค่ะ
คงต้องเข้าใจกันก่อนว่า SME คือใคร
นั่นน่ะสิคะ
นะไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราใช่ไหมนะครับแล้วก็ที่ว่าซื้อจ้างเนี่ยซื้ออะไรบ้างนะครับ
อืม ค่ะ
SME จริงๆเนี่ยตามนิยามเลยง่ายๆก็คือถ้าเป็นภาคการผลิตเนี่ยรายได้ต่อปีไม่เกิน500ล้านบาท
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นภาคการค้าบริการซื้อมาขายไป
อืม
นะครับอันนี้ก็ไม่เกิน300ล้านบาทนะครับอันนี้ก็แปลว่าถ้า
ค่ะ
แต่ละท่านดูตัวเองมีรายได้ต่อปีไม่เกินตามที่ว่าเนี่ยใช่ละท่านเป็น
อืม
SME
ค่ะ
ถามว่าใครเป็น SME ได้บ้าง
ค่ะ
นะครับบุคคลธรรมดาที่ค้าขายจดทะเบียนพาณิชย์ก็ใช่
อืม
หลายคนชอบใช่หลายคนชอบนึกว่า
ได้เลยใช่ไหมคะ
SME ต้องมีนิติบุคคลอะไรต่างๆ
อ๋อต้องเป็นบริษัทจัดตั้งขึ้นมา
ไม่บุคคลธรรมดาที่มีทะเบียนการค้า
ได้ด้วย
นะครับอย่างเราเนี่ยทำค้าขายแล้วมีเรื่องของการจดทะเบียนการค้าเนี่ยก็ทำได้บุคคลธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
นิติบุคคลอันนี้ทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วแล้วก็สามวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเป็น SME ดูตามนิยามก็คือรายได้อันนี้จุดเริ่มต้นก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถามต่อมาว่าแล้วเวลาจะไปค้าขายกับรัฐ
อืม
นะครับขายอะไรได้บ้าง
มีอะไรบ้างคะภาครัฐมองหาอะไรอยู่บ้าง
นะครับก็จริงๆ หลายคนชอบนึกว่าคิดถึงชิ้นใหญ่ๆ
อ่า
จริงรัฐซื้อ ถ้าพูดง่ายๆสากกระเบือยันเรือรบ
ทุกอย่างเลย
นะครับจริงๆซื้อตั้งแต่เป็นเรื่องของจ้างผลิตจ้างค้าหรือทำเรื่องของการบริการจริงได้หมดนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ถ้าเราเห็นในหน่วยงานเนี่ยมีปากกา
อืม
กระดาษอันนี้ตั้งแต่ชิ้นเล็กๆนะครับ
ค่ะ ได้หมดเลย
หรือจริงๆจ้างจัดเลี้ยงนะครับจ้างในเรื่องของการทำสวนนี่คิดถึงให้ตัวเล็กๆนะครับที่เป็น SME
ค่ะ ก็คือพวกบริการเมื่อสักครู่ผอ.คุยกันข้างนอกว่าอุ้ยแม่บ้านนี่ก็ได้
จริงๆได้จ้างรักษาความปลอดภัยอะไรได้หมด
ช่างทำสวนนี่ก็ได้ ได้หมดค่ะ
ครับ ครับอันนี้แค่ให้เห็นความกว้างของงานจ้างทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยมัน
ค่ะ
1.3 ล้านล้านนี่คือเยอะมากนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีหลากหลายประเภทนะครับ
อืม
นั้นอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
ถามว่าแล้วจะได้สิทธิ์ได้อย่างไรนะครับ SME ก็ต้องมาขึ้นทะเบียนนะครับกับทางสสวนะครับก็จะบอกว่าถ้าเป็น
นั่นน่ะสิคะ ค่ะ อืม
SME ถ้ามีใบรับรอง
ค่ะ
สิ่งที่จะเป็นสิทธิ์ที่ได้นะครับกรณีที่เป็น SME แล้วก็ค้าขายในสิ่งที่รัฐอยากได้เนี่ย มี2เรื่องใหญ่ๆที่ได้เรื่องที่1กรณีเป็น e-bidding e-bidding เนี่ยก็คือถ้าเป็น SME จะได้แต้มต่อ
ค่ะ
10%ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือเหมือนขายแพงกว่าได้ก็ชนะประมูล
อืม ค่ะ
คนหนึ่งถ้าไม่ใช่ SME เสนอ10 บาทเราเสนอ10 บาท 50 ตังค์อย่างเงี้ยนะฮะไม่เกิน10%เนี่ยเราก็ชนะประมูลนะครับเพราะฉะนั้นมีแต้มต่อ10%แล้วถ้าเป็น
ค่ะ ค่ะ
Made in Thailand ด้วยได้แต้มต่อเป็น 15% นะครับเรื่องที่2ที่ได้เลยถ้าเป็น
โอ้ค่ะ
SME ก็คือว่า ถ้าซื้อแบบเจาะจง
ค่ะ
มันเป็นภาษาราชการนิดหน่อยคือ ซื้อแบบเจาะจงวงเงินไม่เกิน 500,000 เนี่ยให้พิจารณาเลือกจาก SME ก่อน
อืม
ถ้าเมื่อกี้เราคุยกันยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าเป็นขนมจัดเบรกจัดเลี้ยงหรือของที่ระลึกต่างๆเนี่ยบางอย่างมูลค่ามันไม่สูงนะครับเพราะนั้นมันไม่จำเป็นต้องไปเปิดประมูล e-bidding อะไรต่างๆเนี่ยคำว่าเจาะจงก็ถ้าวันนี้คุณกระแตขายบราวนี่
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> เป็นบุคคลธรรมดา
แล้วท่านมีประชุมพอดีอ่ะหนูเสนอ
อยู่ มีประชุมพอดีวงเงินไม่เกิน 500,000 นะครับก็เจาะจงได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เปิดโอกาสให้กับ SME เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราเห็นได้ทั้งภาพเล็กจนถึงตัวภาพใหญ่นะครับซึ่งในภาพใหญ่เองก็จะมี
ค่ะ
ในเรื่องของการซื้อจ้างที่เป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์อุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับซึ่งหลากหลายหมดเครื่องกีฬาชุดอะไรโอ้โหเยอะแยะ
ค่ะ อืม คือทุกอย่างที่คุณผู้ชมนึกว่าสำนักงานหนึ่งจะใช้ได้เนี่ยรัฐบาลก็เหมือนกันภาครัฐก็ต้องการใช้เหมือนกันนะคะทีนี้อยากรู้ถึงสิทธิประโยชน์หรือว่าข้อดีทำไมคุณผู้ชมจะต้องอยากมาค้าขายกับรัฐคะ
ทุกชนิด ครับคือ ถ้าเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วตอนต้นว่ากำลังซื้อวันนี้การโอกาสที่จะ ซื้อขายมันก็ลดลงนะครับรัฐเนี่ยซื้อแน่นอนนะครับแล้วก็ในเรื่องของความต้องการของรัฐเนี่ยมีอยู่ทั้งประเทศ
ค่ะ
นะครับบางทีไม่ใช่มีเฉพาะส่วนกลางในส่วนของในแต่ละจังหวัดเองก็มีเรื่องของการต้องใช้จ่าย
อืม ค่ะค่ะ
ที่เป็นการซื้อจ้าง
ค่ะ
ทุกชนิดนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ให้สิทธิ์กับ SME ในพื้นที่ด้วยนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็เข้ามาเป็นคู่ค้ากับภาครัฐประเด็นใหญ่ก็คือบางคนอาจจะไม่คุ้นเคย
ค่ะ อืม
คิดว่าขั้นตอนเอกสารรายละเอียดต่างๆนะครับ
ยุ่งยากแน่
จริงๆมันก็มีเป็นไปตามลักษณะแหละที่เราคุยกันว่าถ้าวันนี้ธรรมชาติปกติเราจะสมัครเข้าเรียนที่ใดที่หนึ่งก็จะมีเกณฑ์กติกาซึ่ง
ๆค่ะ
ซึ่งก็เรียนรู้ได้ไม่ยากครับ
ค่ะอย่างนั้นเราเชิญชวนคุณผู้ชมเลยดีกว่านะคะถ้าอยากจะไปรู้กติกาไปเข้าใจเพื่อสร้างโอกาสให้กับตัวเองในการเป็นคู่ค้ากับรัฐค่ะกับงานใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นให้ท่านผอ.เชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับ จริงๆก็เรามีงานที่อยากจะเชิญผู้ประกอบการนะครับหรือจริงๆมันเป็นได้ทั้งบุคคลธรรมดานิติบุคคลเมื่อสักครู่นะครับทุกคนก็ไปลองเยี่ยมในงานดูนะครับ 19 ถึง 21 สิงหาคมที่ Impact นะครับฮ.6 ในนั้นก็จะมีทั้งตัวอย่างสินค้าที่ภาครัฐเคยซื้อนะครับตัวอย่าง SME ที่มีโอกาสได้ขายแล้วกับภาครัฐนะครับเรามีทั้งรายเล็กบุคคลธรรมดาต่างๆให้ท่านได้เรียนรู้ท่านอาจจะรู้ว่าเฮ้ยอย่างนี้เราก็เคยขาย
ค่ะ
<laughs> จะพูดแบบว่าเฮ้ย
ขายได้ด้วย
แบบนี้เราก็ขายได้ด้วย
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วใครที่ไม่มั่นใจในนั้นก็เรามีเวิร์กช็อปมีรายละเอียดต่างๆที่จะแนะนำนะครับซึ่งเราน่าจะได้เปิดโอกาสเข้าไปเป็นคู่ค้ากับภาครัฐได้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านที่เป็นผู้ประกอบการหรือแม้กระทั่งบุคคลธรรมดาที่คิดว่าจะมีโอกาสอยากจะทำการค้านะครับก็เข้าไปเยี่ยมชมงานนี้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะวันนี้เวลาเราน้อยนิดนึงแต่ว่าครบถ้วนนะคะท่านสำหรับเรื่องของ THAI SME-GP แล้วก็ที่แน่ๆคุณผู้ชมไปให้ได้นะคะสำหรับงานนี้ SME-GP Day นะคะที่ Impact เมืองทองธานีฮอที่ 6 นะคะงานก็จะมีขึ้นนะคะในวันที่ 19 ถึง 21 สิงหาคมที่จะถึงนี้วันนี้ขอบคุณท่านผอ.มากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวกลับไปที่ห้องส่งหลักกันก่อนค่ะ
ครับขอบคุณน้องกระแตนะฮะแล้วก็ขอบคุณเรื่องราวดีๆกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงนี้ติดตามข่าวกีฬานะครับติดตามข่าวกีฬาช่วงหน้าเอเย่นส่วนตัวของคริสเตียโนโรนัลโดครับเร่เสนอขายนักเตะในสังกัดให้นาโปลีอีกทีมดังที่จะได้ไปลุยแชมเปี้ยนลีกแต่แมนยูไนเต็ดนะฮะยังยืนกรานปฏิเสธรับทุกข้อเสนอไม่ปล่อยให้โรนัลโดย้ายทีมครับช่วงหน้ากลับมาติดตาม